สวัสดีค่ะพี่น้อง พอดีมีแดดออก 2-3 มื้อเด้อค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิพาไปส่องเบิ่งเห็ดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อากาศมื้อนี้ค่ะ ประมาณนี้ มาจอบดูๆ ถ้าเทียเขาขึ้นให้เนาะค่ะ จูลี่พูดถึงเห็ดมะราว <laughs> พาพี่น้องมาจอบเห็ดมะราวค่ะ เบิ่งดู เบิ่งนำลอต้น เบิ่งนำลอต้น เบิ่งนำตีนเขา เขาเอิ้นตีนบ่ล่ะฮึพี่น้อง เพิ่นเอิ้นหยังฮึ เบิ่งดู เบิ่งดู บ่ทันได้เห็น จูลี่ก็มาเลาะเบิ่ง หาเทียมันลักขึ้น ย้านมันลักขึ้น ย้านเขาลักขึ้น บ่แม่นหยังดอก ย้านเขาลักขึ้น ถ้าเทียได้กิน ถ้าเทียเขาขึ้น ถ้าเทียได้กินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้จูลี่มามือเปล่าอยู่ดอกค่ะ บ่ได้ถือกระต่ามาดอก เพราะว่าถือกระต่ายามใด บ่พ้อเห็ดจักเทื่อ ก็เลยขี้คร้านถือค่ะ มื้อนี้เลยมาส่องเบิ่งซื่อๆ มาออกเลาะเบิ่งซื่อๆ ดอก พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องมันซื่อๆ คันพ้อเฮาจั่งค่อยว่ากันใหม่ บ่เป็นหยังดอก คันพ้อ แก้เสี้ยห่อเอาก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันบ่ทันได้ขึ้นดอกค่ะ สรุปแล้วก็ได้ บ่ทันได้ขึ้นเนาะ นี่ค่ะ เหลียวขึ้นไปจั่งซี้ก็บ่ทันได้เห็นดอก พอดีคันอยู่ข้างบน คันอยู่ข้างบนพุ้นเหลียวลงมาย้านบ่เห็นคันมันขึ้นน่ะค่ะ ก็เลยพาลงมาข้างล่างนี่ เหลียวขึ้นไปถ้าเทียมันขึ้น เหลียวขึ้นไปสิเห็นคักกว่าเหลียวลงมาอยู่ค่ะ นี่ แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นจักดอก บ่ทันได้มีจักดอก ปกติเขาก็ขึ้นอยู่นำหมู่นี่ล่ะค่ะ ขึ้นเต็ม จูลี่เคยพาเก็บอยู่ ถือกล้องไวโพดบ่ ตาลาย ตาลายบ่พี่น้อง บ่ทันมี บ่ทันมี เลาะยามใดก็บ่ทันได้มี บ่ทันได้กินนำเพิ่น เห็ดก็ได้ เลาะยาวไป เลาะวนไปค่ะ ก็คิดว่าคือสิบ่โดนดอกค่ะ น่าสิอีกบ่โดนดอกค่ะ เพราะว่าสิฮอดยามเขาแล้วนี่ ช่วงนี้ล่ะ ยามเขาอะ ยามเขาสิออก เห็ดมะราวเด้อค่ะ เห็ดมะราวหรือว่าเห็ดฟองน้ำ ทางยุโรปเพิ่นเอิ้นเห็ดฟองน้ำ เห็ดเดียวกันค่ะ นี่ แถบจูลี่เอิ้นเห็ดมะราว ฮอดยามเขาแล้ว ฮอดยามเขาแล้ว ถ้าเที่ยวมาจอบเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจูลี่ก็สิวนแล้วก็โง่กลับคืนบ้านซะละสนะ มื้อนี้ก็ได้ สรุปแล้วก็บ่ทันได้ขึ้น บ่ทันได้ออก โง่คืนซะนะ อากาศ รายงานอากาศว่าฝนสิตกมื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวฝนตกลงมาอีกเทื่อนึงแล้วก็พื้นสิซุ่มๆ เดี๋ยวเราค่อยถ้ามาจอบกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ คันซั้นมื้อนี้ก็สิส่ำนี้ล่ะซะนะ สรุปแล้วเราก็บ่ได้กินเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปซั้น โง่คืนบ้าน คันซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โง่คืนบ้านก่อนค่ะ บ่ได้กินเห็ดดอกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวโง่คืนบ้าน ไปรอรับออเดอร์พี่น้องดีกว่า <laughs> ผู้ใดอยากกินเห็ดออเดอร์มาเด้อค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย